อาณาจักรธนบุรี เป็นอาณาจักรของคนไทยในช่วงเวลาสั้นๆ ระหว่าง พ.ศ. 2310 ถึง 2325 เป็นระยะเวลา 15 ปี มีพระมหากษัตริย์ปกครองเพียงพระองค์เดียวคือ พระเจ้าตากสินมหาราช ภายหลังจากที่อาณาจักรอยุธยาล่มสลายไปพร้อมกับการปล้นกรุงศรีอยุธยาของกองทัพพม่า ในเวลาต่อมา สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์และทรงย้ายเมืองหลวงขึ้นไปยังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา คือกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน ทางด้านเศรษฐกิจช่วงต้นรัชกาลสภาพบ้านเมืองเสียหายจากสงครามอย่างหนัก เกิดทุพภิกขภัยครั้งร้ายแรงสุดในประวัติศาสตร์ไทย เนื่องจากขาดทำนามานาน ราคาข้าวในอาณาจักรสูงเกือบตลอดรัชกาล ก่อนจะค่อยๆลดลงตอนปลายรัชกาล จะมีเพิ่มขึ้นสูงบ้างก็ในปี พ.ศ. 2312 ที่เกิดหนูระบาด สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงสละทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อข้าวมาให้ราษฎรทั้งหลาย ช่วยคนได้หลายหมื่น ทั้งยังกระตุ้นให้ชาวบ้านทั้งหลายเข้ามาอาศัยอยู่ในกรุงด้วย นอกจากนี้พระองค์ยังได้ทะนุบำรุงการค้าขายทางเรือกับต่างชาติ เนื่องจากไม่อาจพึ่งรายได้จากภาษีอากรจากผู้คนที่ยังคงตั้งตัวไม่ได้ อีกทั้งการส่งเสริมการค้าขายสินค้าพื้นเมืองก็ยังเป็นการสร้างงานให้กับชาวบ้าน โดยพระองค์ทรงพยายามผูกไมตรีกับจีนเพื่อจะให้เกิดผลประโยชน์ทางการค้ามากยิ่งขึ้น ผลดีประการหนึ่งของสงครามเสียกรุงคือมีผู้คนอพยพมาสร้างความเจริญแก่ท้องถิ่นให้ดีขึ้นกว่าสมัยอยุธยามาก กรุงธนบุรีได้กลายเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่สุดของคนไทยแทนกรุงศรีอยุธยาเดิมที่ถูกเผาทำลายไปเนื่องจากเมืองมะริดและตะนาวศรีได้ตกเป็นของพม่าอย่างถาวร จึงทำให้เมืองถลางได้กลายเป็นเมืองท่าที่สำคัญในการค้าขายกับต่างชาติทางฝั่งทะเลอันดามันแทน โดยในสมัยอยุธยามีความสำคัญเป็นเมืองท่าลำดับสองและมีดีบุกเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับเมืองไชยาและเมืองสงขลาที่เจริญก้าวหน้ากว่าในสมัยอยุธยาเดิม ชาวต่างชาติยังเขียนอีกว่าท้องที่ใดมีชาวจีนอาศัยอยู่มาก ท้องที่แห่งนั้นย่อมเจริญแน่ เพราะคนจีนขยันกว่าคนไทย ไทยมีรากฐานเศรษฐกิจที่ดี มีภูมิประเทศและภูมิอากาศเอื้อต่อเกษตรกรรม เมื่อเว้นว่างจากศึกสงคราม เสบียงอาหารก็จะบริบูรณ์ขึ้นดังเดิม ฝ่ายคนจีนและคนไทยบางส่วนได้เอาเงินและทองที่บรรพชนเก็บไว้ในพระพุทธรูปไปบ้างก็ทำลายพระพุทธรูปและพระเจดีย์เสียเพื่อไปเอาเงิน บาทหลวงคอระบุว่า การที่ประเทศไทยกลับตั้งแต่ได้เร็วเช่นนี้ก็เพราะความหมั่นเพียรของพวกจีน ถ้าพวกจีนไม่ใช่เป็นคนมักได้แล้ว เมืองไทยทุกวันนี้คงไม่มีเงินใช้เป็นแน่ ด้านสภาพสังคม สังคมไทยในสมัยกรุงธนบุรีมีลักษณะคล้ายคลึงกับอยุธยา คือมีการแบ่งชนชั้นเป็นพระมหากษัตริย์ เป็นชนชั้นที่สูงที่สุดในสังคม ต่อมาก็คือพระบรมวงศานุวงศ์ ขุนนาง ไพร่ เป็นชนชั้นที่มีมากที่สุด ทาสเป็นชนชั้นต่ำที่สุดในสังคม เพราะถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายเงินมาก หลังจากบ้านเมืองแตกแยกเพราะการล่มสลายของอาณาจักรอยุธยาแล้ว เมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีได้รวบรวมอาณาจักรเป็นปึกแผ่น พม่าจึงเล็งเห็นว่าไม่ต้องการให้อาณาจักรสยามเจริญได้อีก จึงต้องมีการรบรานกันอยู่บ่อย การเรียกกำลังพลจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเพื่อป้องกันการหลบหนี พระเจ้ากรุงธนบุรีจึงตรากฎหมายการสักเลขขึ้น โดยไพร่ชายใดอายุถึงกำหนดต้องสักเลขเพื่อให้สามารถตรวจสอบจำนวนคนได้ และถ้าหากมีการหลบหนีเมื่อใดอาจจะมีโทษถึงประหารชีวิต โดยพระเจ้ากรุงธนบุรีจะเป็นผู้ตัดสินคดีด้วยพระองค์เอง ส่วนชนชั้นอื่นๆที่เหลือนั้นก็มีโครงสร้างคล้ายคลึงกับอยุธยา ด้านวัฒนธรรม รัชสมัยของพระเจ้าตากสินมหาราช แม้จะไม่ยาวนานนัก ก็ได้ฟื้นฟูปรับปรุงบ้านเมืองในด้านวัฒนธรรมอย่างมาก เช่น ด้านศาสนา ก็ได้แต่งตั้งพระสังฆราช ด้านศิลปะผลงานไม่เด่นชัด ด้านการศึกษาเด็กผู้ชายเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้เรียน ด้านความสัมพันธ์กับต่างชาติ ประเทศแรกคือพม่า ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับพม่าในสมัยกรุงธนบุรี จะปรากฏในรูปของความขัดแย้งการทำสงคราม โดยไทยเป็นฝ่ายตั้งรับการรุกรานของพม่า หลังจากได้รับเอกราชต้องทำศึกสงครามกับพม่าถึง9ครั้ง ส่วนใหญ่พม่าจะเป็นฝ่ายแพ้ ครั้งที่สำคัญที่สุดก็คือศึกอาแซหวุ่นกี้ตีเมืองเหนือพ.ศ. 2318 ครั้งนั้นพระยาจักรีหรือรัชกาลที่หนึ่งและพระยาสุรสีห์สองพี่น้องได้ร่วมกันปกป้องเมืองพิษณุโลกอย่างสุดความสามารถ แต่พม่ามีกำลังไพร่พลเหนือกว่าจึงตีหักเอาเมืองได้ ความขัดแย้งระหว่างกรุงธนบุรีกับพม่านั้นก็ยังเกิดขึ้นตลอดรัชกาล โดยเริ่มจากการรบครั้งแรกที่โพธิ์สามต้นเป็นต้นไปรวมถึง10ครั้ง ประเทศต่อมาคือกัมพูชา กัมพูชาเป็นเมืองขึ้นของไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ครั้งกรุงศรีอยุธยาแตกกัมพูชาก็ตั้งตนเป็นอิสระ แต่ครั้นเวลาล่วงมา2ปีกัมพูชาก็เกิดจลาจลขึ้น สมเด็จพระนารายณ์ ราชา กษัตริย์กัมพูชาในขณะนั้นเกิดการแยกอำนาจกันขึ้น สมเด็จพระรามราชา พระมหาอุปราช พระนารายณ์ราชาขอกำลังจากญวนมาช่วยปราบ สมเด็จรามราชาสู้ไม่ได้จึงหนีมาขอความช่วยเหลือจากไทย ความสัมพันธ์ กับล้านช้างหรือลาว สมัยล้านช้างแตกพรรคพวกในสมัยนั้น อาณาจักรล้านช้างได้แบ่งเป็น3อาณาจักรได้แก่หลวงพระบาง เวียงจันทน์ และจำปาสัก สาเหตุเนื่องจากล้านช้างมีปัญหาภายในราชวัง ล้านช้างได้แตกพรรคพวกจึงเกิดมี3อาณาจักรที่ขัดแย้งกัน ทำให้อาณาจักรล้านช้างอ่อนกำลังลง พระเจ้าตากสินได้ท่าก็เลยหาข้ออ้างทำศึกกับล้านช้าง การทำศึกเกิดขึ้นกัน2ครั้ง อาณาจักรต่อมาคือล้านนา ไทยพยายามขับไล่พม่าออกไปจากล้านนาได้สำเร็จ แต่ไม่สามารถรักษาล้านนาไว้ได้ เพราะเมื่อกรุงธนบุรีออกจากล้านนาทัพพม่าก็เข้ามาตีคุกคามล้านนาอีก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพิจารณาเห็นว่าล้านนาเป็นเมืองซึ่งพม่าใช้เป็นฐานทัพเสมอ ทุกครั้งที่พม่ายกทัพมาตีเมืองไทย ทุกครั้งที่พม่ามารบกับไทย ก็ใช้ล้านนาเป็นคลังเสบียงอาหาร จึงต้องทรงยกทัพไปตีเมืองเชียงใหม่ในปี 2317 หลังจากนั้นล้านนาก็เป็นอิสระโดยมีกรุงธนบุรีคุ้มกันอยู่ ต่อมาคือมาลายู หัวเมืองมาลายูได้แก่เมืองปัตตานี ไซบุรี กาลันตัน และตรังกานุ เคยเป็นเมืองขึ้นของไทยมาตลอด สมัยกรุงศรีอยุธยาเพิ่งมาแยกตัวเมื่อกรุงศรีอยุธยาแตก เมื่อปี 2310 ส่วนเมืองปัตตานีและไซบุรีในตอนต้นสมัยกรุงธนบุรีนั้นยังสวามิภักดิ์อยู่ เพิ่งจะมาแข็งข้อทีหลัง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงตีได้เมืองนครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง แต่ไม่ได้ยกทัพไปตีเมืองมาลายู มีแต่คิดอุบายให้พญานครศรีธรรมราชไปยืมเงินเมืองปัตตานีและไซบุรีสำหรับที่จะซื้อศัสตราวุธเมืองละพันชั่ง เพื่อหยั่งท่าที่พญาไซบุรีและพญาปัตตานี ดูว่าจะทำประการใด แต่ทั้งสองไม่ยอมให้ขอยืม สมเด็จพระเจ้าตากสินก็มิได้ทรงยกทัพไปตี เพราะทรงพิจารณาเห็นว่าขณะนั้นเป็นการเกินกำลังของพระองค์ที่จะยกทัพไปปราบ จึงปล่อยให้หัวเมืองมาลายูเป็นอิสระ ต่อมาคือจีน หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยา การติดต่อการค้าไทยกับจีนได้หยุดชะงักลง แต่ก็ได้มาเริ่มใหม่เมื่อจีนยอมรับเครื่องราชบรรณาการจากกรุงธนบุรี ปี 2324 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงส่งราชทูตไปกรุงปักกิ่งโดยมีพระยาศรีธรรมาราธิราชเป็นหัวหน้าราชทูต ต่อมาคือประเทศฮอลันดา ปี 2313 ชาวฮอลันดาจากเมืองปัตตาเวีย และพวกแขกเมืองตรังกานู ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อถวายปืนคาบศิลาจำนวน 2,002 กระบอก และต้นไม้เงิน ต้นไม้ทอง ต่อมาคือประเทศอังกฤษ ในปี 2319 มีพ่อค้าชาวอังกฤษจากเกาะปีนังชื่อร้อยเอกฟรานซิสไลท์ หรือชาวไทยเรียกกันว่ากัปตันเหล็ก ซึ่งไทยได้ติดต่อซื้อปืนนกสับจำนวน 1,400 กระบอกมาสู้กับพม่า พร้อมกับสิ่งของเครื่องราชบรรณาการต่างๆ ต่อมามีการแลกเปลี่ยนพระราชสารกัน และเมื่อพ.ศ. 2320 นายยอร์ช สเตรตัน ผู้สำเร็จราชการแห่งมัทราสในขณะนั้น ได้ส่งสารพร้อมกับดาบทองคำประดับพลอยมาถวายสมเด็จพระเจ้าตากสิน ส่วนร้อยเอกกัปตันได้รับพระราชทานยศว่าพระราชากัปตัน และประเทศสุดท้ายคือโปรตุเกส ในปี 2322 แขกมัวจากเมืองสุราษฎร์ในประเทศอินเดีย ได้นำสินค้าเข้ามาขายในกรุงธนบุรี และไทยได้ส่งสำเภาหลวง ไปค้าขายที่อินเดียด้วย ด้านการปกครอง การปกครองในสมัยกรุงธนบุรีนั้น ยึดถือแบบปกครองในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยแบ่งออกเป็นสองประเภท คือการปกครองส่วนกลาง กรุงธนบุรีเป็นศูนย์กลาง มีอัครมหาเสนาบดีตำแหน่งเจ้าพระยาจำนวนสองท่านได้แก่ สมุหนายกและพระสมุหกลาโหม ส่วนสจุสดมนั้นยังมีไว้เหมือนเดิม จะมีเสนาบดีตำแหน่งเจ้าพระยาจำนวนสี่ท่านได้แก่ กรมเวียงหรือนครบาล มีพระยายมราช กรมวังหรือ ธรรมาธิกร มีพระยาธรรมาธิกร กรมคลังหรือโกษาธิบดี จะมีพระยาโกษาธิบดี กรมนาหรือเกษตราธิการ มีพระยาพลเทพ การปกครองส่วนภูมิภาค หัวเมืองชั้นในจะมีผู้รั้งเมืองเป็นผู้ปกครองจะอยู่รอบๆไม่ไกลจากราชธานี เมืองพระยามหานคร จะแบ่งได้เป็นเมืองเอกโทตรีจัตวา จะมีเจ้าเมืองเป็นผู้ปกครอง เมืองประเทศราช คือเมืองที่จะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการมาให้กับกรุงธนบุรี การสิ้นสุดของกรุงธนบุรี กรุงธนบุรีมีอายุเกือบ15 ปี ก็เกิดเหตุจลาจลปลายราชการของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช คือ พระยาสรรได้ตั้งตัวเป็นกบฏ ได้มาบุกบังคับให้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงผนวช สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกได้ทรงทำศึกอยู่ที่กัมพูชา ทรงทราบข่าวจึงได้เสด็จกลับมาที่กรุงธนบุรี ได้มาปราบจลาจลแล้วสืบสวนหารือควรสำเร็จโทษ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2325 และเสด็จสวรรคตสิริพระชนมายุได้ 48 พรรษา รวมสิริระยะเวลาในการครองราชย์ได้ 15 ปี และกรุงธนบุรีก็ได้สิ้นสุดลง ซึ่งสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และโปรดเกล้าให้ย้ายราชธานีมายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา และในต่อมาพระราชทานนามใหม่ว่ากรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระยามหาอุปราชเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ พระราชโอรสพระองค์โตในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์ต่อจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช